ในคนที่ลดน้ำหนักยังไงลงยากเอาอย่างเงี้ยเกิดจากการทำงานของร่างกายหลาย ๆ อย่างที่บางทีมันก็หาคำตอบแบบฟันธงไม่ได้ สิ่งที่จะต้องไปให้ความสนใจก็คือเรื่องของ gut health gut health ก็คือสุขภาพลำไส้นะเราก็จะมีทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องของโปรไบโอติกส์ตัวโปรไบโอติกส์หรือว่าจุลินทรีย์ชนิดที่ดีเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการจัดการร่างกายของเราอ่ะมันมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยในเรื่องของการทำงานของร่างกายของเรารวมถึงในเรื่องของการลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวกด้วยนะคะสวัสดีทั้งสองช่องทางนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องในช่วงของการทำ ไอ เอฟ เนี่ยเราควรกินอาหารเสริมอะไรบ้าง พอเรารู้จักเรื่องของประโยชน์ ไอ เอฟ เราต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันนี้นะแนวความคิดเนี่ยนะทฤษฎีต่างๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะถ้าพูดถึงในเรื่องของการลดน้ำหนัก คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาสนใจเรื่องของการทำ ไอ เอฟ เพราะต้องการลดน้ำหนัก แต่วันนี้คนที่มาตามฟังหมอศรินก็จะรู้แล้วว่า ไอ เอฟ อ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ในเรื่องของการลดน้ำหนักเนาะมันให้ประโยชน์อย่างอื่นเยอะมากนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ longevity ก็คืออายุยืนยาวในเรื่องของ autophagy ในเรื่องของการ renew cell นะคะแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการโฟกัสเรื่องของการลดน้ำหนักเราต้องเข้าใจก่อนว่าวิธีการในการลดน้ำหนักเนี่ยมันมีมานานแล้วช่วงหลังๆมาที่ ไอ เอฟ เนี่ยเริ่มมาเป็นกระแสนิยมมันก็เกิดมาจากการที่คนลองทำการลดน้ำหนักหลากหลายวิธีมาแล้วช่วงแรกๆเอาตั้งแต่การกินหลากหลายไปหมดทั้งไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอะไรกินหลายแต่ว่ากินปริมาณน้อยๆแล้วตอนหลังมาก็มากิน low fat ก็ไม่ work เพราะฉะนั้นการกินไขมันน้อยๆเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไปกินพวกนมพร่องไขมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าอาหารที่มีไขมันต่ำในทางกลับกันมันก็จะแปลว่าถ้าจะให้อาหารนะอร่อยโดยเฉพาะเวลาที่เขาทำขายนะถ้าไขมันต่ำสิ่งที่มักจะถูกเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็คือน้ำตาลเพราะฉะนั้นแทบจะบอกได้เลยว่าอาหารชนิดไหนที่เขียนว่า low fat มักจะมีน้ำตาลสูงหลังจากนั้นก็เป็นในเรื่องของการกิน low carb โดยที่ไม่ได้แบบควบคุมในเรื่องของอาหารการกินอันอื่นเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรที่มันแบบสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งมันก็มักจะไม่ work สาเหตุก็คือเราอะมักจะทำมันได้ไม่นานแล้วพอเราเลิกน้ำหนักมันก็ขึ้นกลับมาเพราะฉะนั้นวิธีการที่มันจะค่อนข้างยั่งยืนกับร่างกายของเราในเรื่องของการลดน้ำหนักนะนั่นก็คือว่าเราอะควรที่จะฝึกเรื่องของอาหารการกินหรืออย่างการทำ ไอ เอฟ ก็ตามเนี่ยเราควรทำให้มันเป็นชีวิตประจำวันของเราทฤษฎีในเรื่องของการลดน้ำหนักปัจจุบันนี้นะมันเป็นเรื่องของทฤษฎีการอักเสบทำยังไงไม่ให้เซลล์อักเสบนะคะทำยังไงถึงลดเรื่องการอักเสบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำให้ร่างกายเราเครียดการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ้วนได้ง่ายแล้วก็อ้วนได้นานดังนั้นวิธีการในการที่เราจะลดน้ำหนักเนี่ยการทำ ไอ เอฟ แน่นอนมันยังเป็นประโยชน์แต่ว่าวันนี้ก็จะมา recap ให้พวกเราได้เอาไปใช้อีกรอบหนึ่งก็คือว่าถ้าจะทำ ไอ เอฟ ในวัยเข้าเลขห้า เริ่มต้นในแบบที่เราอะไม่รู้สึกว่ามันทรมานมาก คือต้องไม่ทนหิวมากอะทำ สี่ สี่ สิบสอง ไปก่อนนะคะ แล้วก็จัดสารอาหารให้เป็น low carb good fat กินโปรตีนที่ถึงในแต่ละมื้อ แล้วที่สำคัญในวันนี้ที่จะพูดถึงก็คือว่าเราควรที่ต้องกินวิตามินและเกลือแร่เสริม น้ำอย่าให้ขาดในกลุ่มของสารอาหารตัวแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้ำมันปลา น้ำมันปลาเนี่ยเป็นอะไรที่ควรกิน เพราะหนึ่งมันเป็นไขมันดี ร่างกายเราสร้างไม่ได้ มันมีกลุ่มโอเมก้าสามที่เป็น อี พี เอ และ ดี เอช เอ ลดการอักเสบถึงแม้ว่าน้ำมันปลาจะไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักโดยตรง แต่มันไปช่วยลดในเรื่องของการอักเสบทั่วไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นมันจะส่งเสริมต่อสุขภาพที่ดีในแนวทางที่จะทำให้เราทำ ไอ เอฟ และการลดน้ำหนักได้ดีขึ้นนะ ต้องดื่มน้ำ มีเกลือแร่ แล้วก็มีน้ำมันปลา ในกลุ่มของวิตามินนะคะ ก็จะมีวิตามิน ดี สาม เพราะวิตามิน ดี สาม เนี่ยลดภาวะ insulin resistance นะ เขียนย่อๆว่า ไอ อาร์ นะ insulin resistance คือเป็นสาเหตุของความอ้วนของเรานะ ก็จะเป็นตัวที่เลือกในการกินเสริม ไม่ใช่ตัวหลักนะ เสริมเข้าไปหลังจากที่เราทำ ไอ เอฟ แล้วเราเลือกกินอาหารที่มาจากธรรมชาติเป็นพวกกลุ่มออร์แกนิกและอะไรอย่างเงี้ยนะมีอะไรอีก resveratrol เป็นอีกอันหนึ่ง มันก็จะเป็นในกลุ่มของสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดง ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการไปกระตุ้นโปรตีนตัวหนึ่งในจีนของเรา แต่ว่าข้อดีของเอ่อตัว resveratrol เนี่ยนะ มันก็จะไปช่วยเร่งในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญในระดับเซลล์ แล้วช่วยเพิ่ม longevity ด้วยนะ ตัวนี้กำลังมาแรงนะ มีอะไรอีก ในคนที่ลดน้ำหนักยังไงลงยากเอาอย่างเงี้ย เกิดจากการทำงานของร่างกายหลาย ๆ อย่างที่บางทีมันก็หาคำตอบแบบฟันธงไม่ได้ สิ่งที่จะต้องไปให้ความสนใจก็คือเรื่องของ gut health gut health ก็คือสุขภาพลำไส้นะ เราก็จะมีทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องของ probiotics ตัว probiotics หรือว่าจุลินทรีย์ชนิดที่ดีเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการจัดการร่างกายของเราอ่ะ มันมีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลย ในเรื่องของการทำงานของร่างกายของเรา รวมถึงในเรื่องของการลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือในกลุ่มของตัว probiotics นะเป็นเหมือนถังอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เรายังไม่ได้เคลียร์ว่าแบบมันช่วยฟันธงเรื่องอะไรบ้าง แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างออกมาโดยเฉพาะเรื่องของการลดน้ำหนัก มันจะอยู่ในถังนี้ด้วย โอเคไหมแบบนี้นะจ๊ะเอ่อนอกจากนี้นะคะเอ่อเวลาที่เราทำ ไอ เอฟ ใช่ไหมถ้าเป็นเครื่องดื่มนะ แนะนำเรื่องของชาเขียว อย่างพวกวิตามินตัวอื่นอ่ะอย่างวิตามินซีควรกินกลางวันนะ อย่าไปกินตอนก่อนนอนนะนะคะ เพราะวิตามินซีจะต้องมีน้ำเป็นตัวทำละลายเอ่อไม่ควรกินก่อนนอน เพราะว่าก่อนนอนเรากินน้ำแค่แก้วเดียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นการละลายของวิตามินมันก็อาจจะไม่ไม่สมบูรณ์ โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะ ทุกวันจันทร์อังคารศุกร์เวลาดีสองทุ่มนะจ๊ะ บ๊ายบาย